เดี๋ยวรอหัวหน้ายาซึ่งเป็นเจ้าของโครงการหน่อยนะคะกำลังเดินทางมาจากสำนักงานประมงจังหวัดนะคะ เดี๋ยวหัวหน้ายาจะมา และเราจะทำการมอบโดยจะมอบเป็นชุดๆเรียงตามบัตรคิวที่มาลงทะเบียนนะคะ จะเรียกตามบัตรคิวมานะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะคะเดี๋ยว
ที่เอาไปได้ยังไงเวลาเคลื่อนย้ายนะคะพอดีนะคะ เป็นงบตามแผนราชการประจำปี 2567 ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะแล้วสมมติว่ามันมีฝนตกลงมาแห้งๆฟ้าปิดไปนะคะ ท่านสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ได้อยู่แต่ว่าบ่อยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะคะแล้วก็เอา ขันหรือถ้วย
น่าจะมีนี่เจ็ด น่าถูกต้อง
มีหมายเลขอยู่แล้วยื่นบัตรกับเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วทีนี้กระสอบเพราะว่าอย่างมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงแล้วก็บ่หลงกันนะคะ
สีแดงมาทะเบียน
เดี๋ยวยังไงก็ เอาไปที่เขาบอก
32เนี่ยไว้32
เจ้ามา
ฟองห่างเนาะ นี่ปล่อยเลยไม่ต้องร้อนปล่อยปลา
พันปลาที่ยั่งยืน
พยาบาลมีเสร็จแล้วไทยรูปหลายมือ